วันนี้นะครับพามาชมร้าน Rainforest นะครับ ก็จะมีไม้น้ำไม้ชื้นนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ นะครับ มีทั้งหินวัสดุปลูกอะไรพวกนี้นะครับ มีวัสดุปลูกไม้ชื้น ไม้น้ำขอนไม้หินนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลย อ่า นี่นะครับ มีตู้ไม้ชื้น มีขอนบอนไซโอเค อ่า มี มีต้นไม้อะไรแนะนำไหมครับ
ต้นไม้เหรอครับก็
ครับ
มันอยู่ที่ขนาดตู้ครับ
เอาต้น เอาต้นที่เด็ดสุดตอนนี้เลยดีกว่า ต้น
เด็ดสุดตอนนี้
วิมีรีอาด้วย
เด็ดสุดตอนนี้น่าจะเป็นเฟิร์นตัวนี้ครับ
เฟิร์นอะไรครับอันนี้
อันนี้มันเป็นเฟิร์นของสุมาตาเนี่ยมันจะเป็นแบบจุด
โอ้โห เฮ้ยเท่อะ
เห็นไหมฮะ ปกติมันจะเฟิร์นธรรมดาไม่มีจุดแบบนี้ตัวนี้หายากครับนานๆจะมาทีนึง
เออเท่เท่ วันนี้วิโกเนียเพียบเลย อาดีเซีย
ไม้กินแมลงก็เยอะฝั่งนู้น อ๋อแล้วก็มีนี่อันนี้ก็สวย
อันนี้มาดูไม้ชื้นกัน
อันนี้ก้านดำ ก้านดำทองแถวนี่ของไทยแต่เป็นตัวท็อปสุดเลยครับของในบรรดาก้านดำเนี่ย เห็นไหมมันจะมีขน ปกติก้านดำยังไม่มีขนเนี่ย
ให้ดูชัดๆ
ตัวนี้สวย
โอ้โห
ตัวนี้เป็นตัวหายาก ในธรรมชาติไม่ไม่น่าจะเห็นแล้วนะ
กลัวคนเก็บเอาหมด นะฮะ เอออ๋อเอนี่มันฝืด
อันนี้มันจะ
อืม
เยอะแยะมากมายเลยครับ
นี่นะครับไม้ชื้น มีเตา พวกนี้ที่บ้านนี่รกมากไม่มีที่ลงอะไรทั้งสิ้น มีโกเนียโตเยอะเกิน มีจิวเวลไหมครับ
จีเวลนู่นเลยครับ ตู้นี้จีเวลล้วนๆเลย
อืม อ่ะ เดี๋ยวพามาดู
เป็นตู้อยู่ด้านล่าง
โอ้โห ใครชอบกล้วยไม้ jewel orchid ว่านน้ำทอง
ใช่ แล้วก็นี่เป็นพวกกล้วยไม้จิ๋ว ที่แขวนๆนี่พวกรีเวนเทส
หลาพันเทส โอ้ย
เนี่ยถ้าอยู่กำแพงด้านหลังเนี่ยเต็มเลยครับ
โอ้โห เพียบนะครับ
เยอะเลย ครับ
โอ้ มาโคเดตดำดี
ข้างบนก็ไม้กินมาแล้ว
มีตัวไต้หวันญี่ปุ่นมาด้วยนะ ซันเดเรียนา ล่องขาวนะครับ
ไม่รู้ติดอะไรที่เสียยากมาแล้วนี่ ตายยาก
อาดาง นะ ของชอบเราทั้งนั้นเลย นี่ก็ โอ้โหไม้กินแมลง โคตรไม้กินแมลง ซาลาซีเนียเพียบนะครับ ใครสนใจไม้กินแมลงมาดูได้ ซันแท็บ ซาลาซีเนีย กระเป๋าจิงโจ้ เพียบเพียบ ฮีเลียม ฮีเลียมต้นเล็ก เพียบเพียบเพียบ อันนี้เป็น ไม้เนื้อเยื่อครับ
ไม่เนื้อเยื่อครับ
มีไม้เนื้อเยื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม้กินแมลงเหมือนเดิมหมอ ชึบ
มันนั้นจะปนๆกัน
อืม อ๋อบูเซบใบบก
เสร็จใบโบก
ไปหาใบบกอยู่มาดูได้เลยนะ
ก็อันนี้เป็นเฟิร์นดอกหิน
โอ้เยอะเลย
มีเยอะเลยครับ แล้วก็อันนั้นมันเป็นลูกลูกสนนี่เดี๋ยวผมเปิดให้
อ๋อได้ได้ครับ อือหือ เอ๊ะเลี้ยงตู้ชื้นได้เลยใช่ไหม
เลี้ยงได้เลยครับ
ใหญ่ป่ะครับพวกลูกสน
จริงๆต้นโสนนี่ก็คือต้นใหญ่อะต้นเท่าบ้านเลยครับแต่นี่เป็นลูกมันเล็กๆแต่มัน
อ๋อ
นานนะครับเลี้ยงเป็น หลายปีอะกว่ามันจะใหญ่ขนาดนั้นครับ
อืม
พอนี้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวอะไรยิ่งเครื่องปลูกน้อยๆมันไม่โตอยู่แล้ว โตช้ามันต้องเลี้ยงแบบลงพื้นดินไปเลยอะ
อืม โอ้นะ ไม่โตนะครับ
ไม่โตครับเพราะว่าดินน้อย
แต่เลี้ยงชื้นๆได้เลยเนาะ
เลี้ยงได้สบายเลยครับ
ฮะ นี่ก็พวกบูเซบใบโบกทั้งหลาย เออมาเลี้ยงบกก็สวยดีเนาะ โอเค อีกด้านหนึ่งก็เป็นไม้น้ำ มอส
นี่แต่มอสต่างๆ
มีมอสแปลกๆด้วยนะ
แล้วตรงนี้เป็นพวก ตระกูลไม้หัว
อืมคนญี่ปุ่นมันจะขนนิ่มนะครับ สติงกี้ป่ะครับมอส
ใช่ครับ stinky stinky moss มันเป็นแบบตั้งๆ
เนี่ย stinky moss หายากมากเลยนะเมื่อก่อนเต็มเลยเดี๋ยวนี้หาไม่ได้เลย
ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย stinky moss อันนี้ก็ไม้หัวนะครับ
ตระกูลพวกไม้หัว
ใบตะไคร้
ใกล้แล้วใกล้ ไปกัน
โบเวียนัสนะฮะ
ของ
เอาใบตะข่ายมีสองแบบด้วย อันนี้ก็ อูเซบกับคลิป
หินมันทั้งหมดเจ็ดร้อยอะครับ
หินอย่างเดียวนะ
ครับผม มาโลละสองร้อย
อืม
จดได้ไหมอ่ะ
โลละสองร้อย
ที่หินอะไรอ่ะ
เส้นริวครับ
อ่ะจอกแดงนะครับ นี่ไฮโคฟิล่าชัย ซาโมรัส
ได้ครับ
คลิป ฟามิงโก้
ประมาณ
ดาวน้อยแดง
ควรจะไปวันเสาร์
อันนี้ก่อนไลฟ์สดนะ
อ่ามีบัว
ไปขัดขัดได้ไอ้ไม้เอียงแขนให้
บัวกล้วย
แล้วยัง
อนูเบียสโกลเด้นนะครับ
หน่อยอ่ะ แล้วมาซื้อต้นไม้อีกนะ
พิตตี้ มอสอะไร
นี่นี่ยังไม่ได้ซื้อตายซื้อดินอีกนะ
หรือว่าจะเอาไปไหมฮะดูก่อนนะ
เอ ปิโป้ปิโต้
ดินถ้าตู้ยี่สิบสี่มันจะเก้าลิ้นจะพอดี
แต่ว่ามันไม่ได้ใช้
ถ้าไม่ใช้ทั้งตู้ก็
เขาจะตามที่บอก
ถ้าตามที่ผมบอกว่าสามลิตรมันสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะไม่พอ
อ่ะบูเซปนะ
ถ้าไม่พอประมาณสักห้าหกลิตรอ่ะ ก็ต้องเยอะ
คริปโต
มันเกือบเท่าถุงแปดแล้วอะ
ที่เหมือน
ของแกมันแปดร้อยแปดสิบอะครับ
กี่ลิตรครับ
เก้าลิตรค่านี้มันสามลิตรสามร้อยแปดสิบ
อนูเปียสนะครับ
ใหญ่
ต้นใหญ่มาก
แล้วก็ความมีใช้ไหมฮะ ความมีเนี่ยแล้วก็มีทราย
ตรงนี้ต้อง
มินิม่านะ
ใช้แล้ว ต้องมีถุงใส่
ปินโต
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ
มันรอยังไงอ่ะ
บูเซบ
จริงๆอะลงพื้นไปเลย อ่า เอาความนี้น่ะพยายามใส่ไว้ตรงกลางอะครับอย่าให้มัน
อ่ะคลิป
ขอบตู้อะแล้วก็ดินโรยรอบ แล้วก็ดินปิด
ประมาณนี้นะครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่ลง
ใครชอบไม้แปลกๆมาดูได้นะ
จะตะไคร่
ร้านนี้จะมีไม้แปลกๆ หนวดปลาหมึก
เดี๋ยวนี้ไว้วันมาวันเสาร์ดีกว่า
ได้ได้
เดี๋ยวขอเอา
อ๋อถุงเล็กผมก็มี
หนวดปลาหมึกนะ
อันนี้ถ้าเป็นทาง
หุยลาเจนดันด้า
อาจจะใส่ไปสักสองถุง
ซิลเวอร์ควีนต้นเบลเลอร์มากอะ
แล้วก็ทำนี้แค่โลเดียวก็พออันนี้สอง
เอกวาซูนะครับ แล้วก็ไอเนี่ยเทปไทเกอร์
ไอ้ที่บอกทรายตรงกลางอะแค่ไหนแล้วเป็นแบบไหน
ทรายตอนนี้ผมจะมีสองสีอ่ะผมมีสีนี้ แล้วก็สีนี้
สูงเท่าไหร่ครับ
ถ้าทรายมัน
บัวสวรรค์แดงเหรอโอ้โห
ทรายมันถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
ไม่เห็นมานานมากบัวสวรรค์แดง
ว่า ต้องมี
ดินต้องเก้าลิตรเลย
จริงๆมันไม่ถึงเก้าลิตรหรอกผมว่าน่าจะประมาณหกลิตร
อ่า อโปโนกิตอนที่เราหาอยู่
แต่หกลิตรเราจะถูกแรงของเขาไง
ผมก็ฝากเอาไว้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เจ็ดร้อยหกสิบแต่ถ้าถูกใจมันแปดร้อยแปดสิบอ่ะ
หูย
ก็อีกร้อยยี่สิบยี่สิบ
แต่ใช้เปลืองไปวันนี้ใช้ใช้ไม่พอเหลืออีก
อโปโนกิตอนที่เราหาอยู่นะครับ
เดี๋ยวไปตู้ทำตู้อื่นดีกว่า
แต่ต้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เจ้าถุงเดียวไปลองก่อน
<laughs> ต้นใหญ่เหมือนกันนะ
น่าจะพอนะผมว่าน่าจะประมาณห้า
โอเค ประมาณนี้นะครับร้าน Rainforest หูย
มันต้องลงอะไรก่อนพี่ผมก็ไม่รู้
ทำนี้
อันนี้เป็นพวกบีโกเนียนะครับบีโกเนียกับไอ้นั่นอะ
ทำนี้ลงพื้น ลงตรงไหน
ลงแค่ซ้ายขวาพอซ้ายไม่ต้องลง
อะไรนะ
อ๋อซ้ายขวาแล้วก็เอาดินดินทับไปเลย
ไอเนี่ยชอบมากเลย
ใช่ครับ
อียายาสาวสนม
แล้วก็ หวานก่อนครับ
อ่าจะลงไปก่อนก็ได้ถ้าถ้าสมมติว่าเราเราไม่ลง
อันนี้ก็จะเป็นพวกมอสเล็กๆนะครับเอาไว้จัดตู้นี้ได้
ตะข่ายอ่ะ เราลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำนี้จะหยอด
นี่ก็บีโกเนียดาร์เวลีดาร์คเวเดอร์ลีน่านะดาร์คเวเดอร์ไออันดาร์คเวเดอร์
ข้างล่าง ลงเสร็จแล้วเราก็ดินลง แต่ถ้าแบบว่าเราไม่อยากให้มันเห็นชั้นที่เราต้องมาคอยเอาดินโรยรอบไปก่อน
โอ้ย <laughs> ไฟมันไอ้นี่
แล้วก็ให้ทำนี้อยู่ตรงกลางแล้วก็ปิดให้แค่เป็นเห็นดินอ่าเห็นเห็นชั้นทำนี้
อันนี้ก็จะเป็นพวกมอสพวกต้นไม้ โหลไม้ชื้นตู้ไม้ชื้นนะ
เอาไว้พวกนั้นลงให้เสร็จเลยแล้วก็ทำดินหยอดเพื่อเก็บแบคทีเรียที่ใต้พื้น
ประมาณเนี้ย โอเคนะประมาณนี้แหละ
ใส่
แผ่นรองพื้นกับปุ๋ยรองพื้นก็มีครับถ้าจะ ได้เม็ดหนึ่ง
นี่
สามตัวนี้โรยอย่างละครึ่งครับ
พวกเฟิร์นพวก
ก็จะช่วยให้
ไอ้มากาเวียนะครับ บ้านเราก็มีเหมือนกันมากาเวีย
แต่ผมมองแล้วนะซ้ายขวา
แล้วเนี่ยลีอารามิลิส
น่าประมาณห้าลิตรอะ
ยังไม่ได้ไปซื้อสักยังไม่ได้ซื้อไปสักทีนะไม่รู้จะไปลงตรงไหนแล้วเนี่ยที่ไม่มีที่บ้าน
สองถุง แล้วก็ทรายทรายไม่รู้พี่เอาสีไหนอะครับเดี๋ยวถุงใหม่ให้ผมดูอ่ะ อันนี้ถุงมันสองร้อยห้าสิบ
พอถุงพอไหม
แล้วก็นี่นะครับอุปกรณ์โหลไม้ชื้น นะ
ต้องล้างไว้ก่อนครับล้าง
ใส่ อ่าไม่ต้องล้างเลยลงีไปให้หมดแล้วก็
ม มีที่เขา
ใส่น้ำให้มันเต็มแล้วเราก็รันกรอง
จัดเสร็จแล้วด้วยก็มีนะครับ
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเราก็ดูดน้ำร้อยไปรอบนึงแล้วก็รอบนึงก็
มีปุ๋ย
เติมน้ำเข้าไปเลี้ยงเลย ก็ไล่ฝุ่น
ปุ๋ยแบคทีเรียอะไรครบนะฮะ
โหพี่แบกคน
สนใจมาดูได้
คนของผมได้ไหม มีคนช่วยเหลือคนไปเนี่ย
ไม่งั้นก็ผมนั่นแหละช่วยได้
แค่ขึ้นลิฟต์ไปตรงตรงลิฟต์ทุกถึงเลย
ได้ ได้ครับ
โอเคนะครับประมาณนี้แล้วนะใครสนใจก็มาดูได้นะครับใครที่หาไม้ชื้นอยู่นะ
ไป
หาไม้บูเซบไม้ชื้น โอเควันนี้
ครบยัง
ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้พามาดู
อันนี้โรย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  อันดับแรกเลย
ร้าน Rainforest นะครับ
อ่าลงทำเม็ดเสร็จก่อนหรือว่าโรยที่พื้นไปเลยก็ได้
อยู่ตรง
ทั่วตู้เลยใช่ไหมครับ
อ่าก่อนที่เราพวกนั้นเรา
อยู่ซอยนี้เลยอ่ะออกมา
อ่าไม่ต้องซ้ายขวาข้างหลังแล้ว
ข้างตลาด ข้างลานเล่เลยนะครับตรงเนี้ยหัวมุม ซอยห้า ตรงข้ามร้านที่คิดเคซี่โอเค นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่